สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่ยายธนาธรเหมือนเดิมนะคะเด้อพี่น้องมื้อนี้แม่ยายธนาธรก็สิมาเว้าเรื่อง อ้อย อ้อยขาดตลาดเว้ยพี่น้องช่วงนี้อ้อยขาดตลาดกันยังว่า เพราะว่าเป็นหยังพี่น้องเพราะว่ามันมันเป็นเดือนพฤษภาค่ะ คนโทรหามาให้แม่ยายธนาธรหาอ้อยไปคั้นน้ำค่ะพี่น้องแต่ว่าอ้อยคั้นน้ำตอนนี้ขาดตลาดเด้อค่ะเด้อบ่พอได้เรียนหากันอยู่สวนนั่นสวนนี่กับบ่มีค่ะพี่น้องเพราะว่าหยังพี่น้องเพราะว่าตอนเนี้ยมันเดือนพฤษภาเนาะพฤษภาอ้อยที่จะมาโตได้เดือนพฤษภาเนี่ยเขาต้องปลูกตอนเดือนสิงหา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา เมษาพฤษภา ต้องปลูกช่วงเดือนสิงหากันยานี่ค่ะพี่น้องซึ่งว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ฝนเลงฝนเลงแล้วก็พื้นที่ในการปลูกอ้อยนี่ไม่เหมาะมันเลยเฮ็ดให้อ้อยมาขาดตลาดช่วงนี้ค่ะพี่น้องเห็นบ่โมเมนว่าอ้อยนี่มันก็อยากปลูกได้ทุกเดือนแต่ว่าช่วงฝนเลงๆซึ่งส่วนมากเฮาสิเอาพื้นที่นี่ไปเฮ็ดสมมุติว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเนาะแล้วมันก็ มันเต็มด้วยเขาแหมมันก็เลยเอาต้องรอให้เขาถอก่อนเฮาถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตเขาเฮาถึงปลูกได้แม้จังสันคันผู้ใดมีพื้นที่ว่างเด้อค่ะพี่น้องให้เอาไปปลูกช่วงนั้นเด้อค่ะเด้อช่วงสิงหากันยาน่ะ ช่วงสิงหากันยาเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อ้อยขาดตลาดเพราะว่ามันจะมาโตตอนอ้อยเก้าเดือนตอนเดือนพฤษภาคม อืม มันก็เลยเฮ็ดให้อ้อยขาดตลาดค่ะพี่น้องซึ่งพ่อค้าที่เพิ่นคั้นขายอยู่แล้วน่ะ เพิ่นคั้นอ้อยขายนะเพิ่นก็ต้องอยากได้อ้อยมา support มาเติมเพิ่นตลอดเวลาผู้เพิ่นเก่งในการขายเนาะค่ะเนาะได้ทำเลดีๆขายดีจังสิแม่นบ่ก็อยากขายอยู่ตลอดก็แล่นหาซื้ออ้อยแล้วค่ะบัดนี้ มันไม่มี มันมีแต่อ้อยช่วงนี้ค่ะพี่น้องมันมีแต่อ้อยทำพันธุ์ซึ่งตอนนี้คนเฮาส่วนมากก็สิ เขาออกเนาะเขาเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเขาออกแล้วก็มาพากันปลูกมาที่นี่มันก็มาโตชนมันก็ได้อยู่แค่เจ็ดเดือนนึงเมค่ะพี่น้องมันได้อยู่เจ็ดเดือนมันยังคั้นน้ำไม่ได้นะเมมันก็เลยเห็นให้ตอนนี้เนี่ยอ้อยขาดตลาดแล้วก็อ้อยอ้อยเดือนนี้ถามมีผู้ใดออกเดือนนี้ก็คือว่าก็จะได้ราคาดีเพราะว่าหยัง อันไหนที่มันอึด <laughs> มันอยากมันก็แพงธรรมดาค่ะพี่เนี่ยอันไหนอึดอยากก็แพงธรรมดาแต่ว่าอ้อยซุ่มนี่น่ะมันมันเอาไปคั้นน้ำมันบ่ได้เพราะว่าอายุมันบ่ได้อะนะพี่น้องเนาะอันผู้ใดที่แบบว่าการตลาดอ้อยเป็นจังได มันสิไปนามันสิดีไปนามันดีไปนาค่ะพี่น้องผู้ใดเบิ่งไม่ใช่ธนาธรมาแต่ที่แรกๆฮอดเดี๋ยวนี้ก็สิรู้เนาะค่ะเนาะว่าการตลาดนี่มันบ่ขาดก็คือไม่ใช่ธนาธรก็ได้ขายทุกมื้อแล้วก็อยากขายค่ะพี่น้องนี่คันแม่นมันแก่มันก็ได้ขายโลดเด้นี่แต่ว่าตอนนี้ก็คือเฮาก็ตัดขายทอนพันไปเรื่อยๆแล้วระยะทางแต่ว่าทางไรไม่ใช่ทอนนี่ก็คือ ไม่ได้ขายอ้อยคั้นน้ำขายแต่พันธุ์อ้อยอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเพราะว่าลูกค้าก็หลายเขาก็ตัดส่งตลอดล่ะค่ะพี่น้องตัดส่งตลอดทุกมือพร้อมผู้ใดลังเลยังงึกยังงอกหุ้ยจี เดขามาเฮ็ดวงการนี้แน่เดแน่บ่เดแน่ก็อย่าคิดโดนค่ะพี่น้องเฮ็ดโลดเด้อความสำเร็จก็อยู่ที่เราลงมือทำเราก็สำเร็จแล้วเด้โมเมนต์ว่าโอ้ยโตแล้วค่อยสำเร็จแล้วก็แค่คิดว่าลงมือทำน่ะก็คือความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งเลยเด้อค่ะพี่น้องอย่าลี่ล่าค่ะวาสนาเด้บ่ต้องไปลี่ล่อล่ะค่ะต้องแสวงบ่ต้องหาพรสวรรค์ดอกสมัยซุมื้อน่ะอยากเฮ็ดหยังเฮ็ดโลดปลูกพื้นที่น้อยๆให้ได้เงินกับปลูกอ้อยคั้นน้ำค่ะก็คือตกเฉลี่ยถ้าถ้ากอนี่พุ่นนะนับเบิ่งดูพี่น้องมันได้จากล่ำล่ะกอนี้อันนี้อ้อยต่อสองเด้อค่ะเด้อกอนี้แล้วไปคั้นน้ำมันบ่มันก็ตกลำหนึ่งสามสิบบาทเนี่ยก็คิดเอาว่าก่อนนี้เจ้าสิได้จักบาทแค่นั้นเองค่ะพี่น้องอยู่ที่การลุยนะคะลุยเท่านั้นถึงจะได้เงินนะคะการไปเฮ็ดค้าขายขันเยาะๆแย่ๆลางคนลางคนอีกข้อหนึ่งเด้อค่ะยังบ่ทันได้ปลูกอ้อยเลยคิดหาเรื่องขั้นเครื่องคั้นไว้แล้วกูจิซื้อไสกูสิเอาจังไหนเครื่องคั้นราคาใดคิดไปหลายบักโตบักเม่แหละค่ะอย่าเพิ่งไปคิดถึงข้อนั้นค่ะพี่น้องเอ้ยปลูกอ้อยยังไงให้งามให้โตก่อนให้โตและให้งามก่อนเครื่องเรื่องเครื่องคั้นข้ามนะคิดมือสองมือก็ได้แหละค่ะบ่ต้องเอาสมองไปคิดเนี่ยมันหกหกหลายเนาะค่ะเนาะพี่น้องคือมียาทอดมากมื้อนี้ก็บอกถึงว่าตอนนี้ตลาดอ้อยก็คือขาดตลาดค่ะพี่น้องอ้อยคั้นน้ำขาดตลาดค่ะคือว่าส่วนมากก็สิมีแต่หกเดือนเจ็ดเดือนนี่นะหลายแล้วก็คนก็จะซื้อไปลงช่วงเนี่ยช่วงไปลงอันก่อนฝนจะมาจังสี่คนกลับมาซื้อถอนพันหลายเนาะค่ะเนาะก็เอามาเว้าให้ฟังการตลาดค่ะการตลาดว่าอ้อยตัวนี้ขาดอย่างหนักค่ะเนาะพี่น้องซ้อมๆมึงถามมึงเด้อเขาเด้อเพราะว่าตามที่มีธนาธรคนมาถามว่าให้หาอ้อยให้แน่นี่มีเท่ากับมืดปัญญาค่ะเพราะว่าลางคนเพิ่นก็คั้นปลูกเองคั้นเองขายเองเพิ่นก็หวงของเพิ่นไว้เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ขอไปก่อนเด้อค่ะเด้อฝากติดตามตัวหนังสือสีแดงๆอยู่มุมขวาหน้าโต๊ะเต็บลงไปให้เมียธนาธรเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังแรงใจให้เมียธนาธรเฮ็ดคลิปดีๆคลิปมีประโยชน์ให้พี่น้องฟังเนาะค่ะก็สิพยายามหาแนวดีๆแนวมีประโยชน์มาให้พี่น้องแล้วเด้อค่ะเด้อผู้ใดคิดจอบจอบมองๆอยู่นั่นบ่ต้องจอบค่ะพี่น้องลองลุยลองเบิงปลูกเบิงว่ามันปลูกยากปลูกง่ายส่ำใดอาจารย์ที่ดีที่สุดก็คืออาจารย์ของตัวตัวคุณเองตัวเล่าเองค่ะพี่น้องไปฟังจากปากคนอื่นก็บ่คือที่เฮาเฮ็ดเองดอกค่ะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งค่ะพี่น้องขอไปก่อนค่ะสวัสดีจ้า